สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ หนึ่งหนึ่งสองนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆ วันนี้เอาพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก รายการนะคะพี่ๆ ยี่สิบหก รายการนะคะ วันนี้นะคะ เอาพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบหก รายการค่ะพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ สี่เก้าสาม เก้าหนึ่งหกหก นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านนี้ <laughs> โทษทีนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่ทำเอ่อสแกนได้ก็สแกนได้เลยนะคะ สะดวกรวดเร็วค่ะ นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ โทรมาสอบถามได้ตลอดนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆ ปลายทางนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกที่จะปิดเพียงหนึ่งรายการนะคะ สะดวกที่จะปิดเพียงหนึ่งรายการแต่เก็บปลายทางนะคะ แม่ค้าขออนุญาตบวกค่าจัดส่งเพิ่ม ห้าสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ เก็บปลายทาง สอง องค์ขึ้นไป แม่ค้าจัดส่งให้ฟรีค่ะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใด เอ่อ ประสงค์ที่จะปิดเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าขอบวกค่าจัดส่งเพียงแค่ ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับเก็บปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แต่สององค์ขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีค่ะ ปลายทางนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ นี่องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ พี่ๆ องค์ละสี่ร้อยบาทค่ะ พี่ๆ องค์ละสี่ร้อยบาทนะจ๊ะ ของวันที่สี่นะคะ พฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ทักมาสอบถามแอดไลน์กันมาได้เลยนะ หรือโทรสอบถามกันได้เลยนะคะ พี่ๆ โทรมาคุยกันได้นะคะ มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆ หากรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้นะคะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ รายการที่หนึ่งเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเจริญพร เจริญพรอยู่ด้านบนนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆ รายการที่หนึ่งนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมคล้องขึ้นคอค่ะ วัดละหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะคะพี่ๆ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่ง สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ หากรูปภาพหน้าหลังไม่ชัดเจนนะคะ ขอแอดไลน์มาขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ พี่ๆ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองเป็นพระสมเด็จค่ะ พี่ๆจ๋า รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะคะ ใส่กรอบเล่มสวยๆแบบนี้เลยนะ รายการที่สองนะคะ พี่ๆ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ พี่ๆจ๋า องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ นี่รายการที่สองนะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิว รายการที่สามจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ รายการที่สามนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ วัดไร่แตงทองนะคะ เขียนว่าวัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ พี่ๆ รุ่นปลดหนี้นะคะ เต่าปู่หลิว รุ่นปลดหนี้ วัดไร่แตงทองค่ะ รายการที่สามนะคะ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูความใหญ่ของเขานี่นะคะ ประมาณนี้ นี่รายการที่สามนะคะ พี่ๆ รายการที่สาม ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่สี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สี่นะคะ พร้อมห้อยขึ้นคอนะคะ รายการที่สี่ ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระเอ่อสมเด็จแหวกม่านค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ รายการที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หกก็เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ รายการที่หกก็เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จค่ะ รายการที่หก ด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ รายการที่เจ็ดค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่แปดเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ปีหนึ่งแปด หลวงปู่ทวดปีหนึ่งแปดค่ะ รายการนี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ จะเป็นหลวงพ่อทองสุข เออหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่เก้านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปีศูนย์สาม ปีศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ รายการที่สิบนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระร่วงนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระร่วงค่ะ สิบเอ็ดนะคะ พระร่วงค่ะ สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดพระร่วงนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ นี่รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นครูบาศรีวิชัยค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆจ๋า รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ ปีแปดสองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ สิบสามจะเป็นพระพุทธชินสีห์นะคะ สิบสามเป็นพระพุทธชินสีห์ค่ะ สิบสามสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ สิบสี่นะคะ จะเป็นพระสมเด็จค่ะ สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะคะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆ รายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆ พระสมเด็จนะคะ ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป สิบห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สิบห้าเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อไปนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาททุกรายการนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ พี่ๆ รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินค่ะ ของหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อไม่รู้ที่นะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อไม่รู้ที่ค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อไม่รู้ที่นะคะ รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดนะคะ เป็นปู่ทวดนะคะ สิบแปดเป็นปู่ทวดค่ะ สิบแปดเป็นปู่ทวดเตารีดค่ะ สิบแปด ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปด ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบนะคะ เป็นพระชัยวัฒน์ค่ะ ยี่สิบนะคะ เป็นพระชัยค่ะ ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยค่ะ วัดโคติส วัดโคสิตารามค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ปีสองหนึ่งนะคะ ยี่สิบสอง ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ ปีหนึ่งเจ็ด ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อสุดปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็นพระปิดตาค่ะ ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตานะคะ ยี่สิบห้าค่ะ พระปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ ยี่สิบหก รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ เป็นเหรียญเสมา ยี่สิบห้า ศตวรรษค่ะ เป็นเหรียญเสมา ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญใบเสมานะคะ ยี่สิบห้า ศตวรรษค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสองนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสองนะคะ เวลาโทรมาอย่าลืมบอก อี พี ให้แม่ค้าและตามด้วยหมายเลของค์ให้แม่ค้านะคะ หรือว่าชื่อองค์พระก็ได้นะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะพี่ๆ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจนะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะ แอดไลน์กันมาได้เลยค่ะ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่ๆ ขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือสะดวกรวดเร็วทันใจที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะพี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางสำหรับพี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดที่สะดวกที่สะดวกปิดเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าขออนุญาตเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใด หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ปิดสององค์ขึ้นไปและเก็บปลายทางแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ ขอเก็บเพียงปลายทาง ขอเก็บเพียงปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ เพราะว่า เพียงหนึ่งรายการนะคะ ลูกค้า แม่ค้าขออนุญาตเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะพี่ๆนะคะ ค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะคะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ